พาทัวร์ผักสวนครัวซะหน่อย ดูสิ เครื่องนี้จะเป็นยังไง ระบบกันสั่นโอเคไหม นี่ ตอนนี้ เริ่มมีความหวังแล้ว นี่คือกิ่งมะเฟือง เป็นมะเฟืองเปรี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้หรือมะเฟืองหวาน เป็นกิ่งมะเฟืองที่ตัดปักชำ กิ่งมะเฟืองสามารถตัดปักชำได้ด้วย แต่ตัดไปหลายกิ่งนะติดอยู่กิ่งเดียวรู้สึกจะติดอยู่กิ่งเดียว อันนี้อะไร กิ่งนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย กิ่งนี้ก็ใช่นะเนี่ย กิ่งนี้ก็น่าจะใช่มะเฟืองอะ น่าจะใช่มะเฟืองนะเนี่ยใช่ เท่ากับน่าจะติดสองกิ่ง กิ่งมะเฟืองติดสองกิ่งแน่นอนเลย นอกนั้น ไม่ติด แห้งหมดเลย มีหลายกิ่งที่ไม่ติด ติดสองกิ่งก็โอเคแล้ว นอกนั้นแห้งหมด ติดสองกิ่ง โอเค แต่ก็ต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งไม่แน่ใจว่า จะ ติดตลอดรอดฟังไหม พัน ผักบุ้งแดง เอามาตัดจิ้ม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 ไว้เนี่ย ดูสิ เลื้อยเลย โอ้อันนี้ก็ติดนะเนี่ย peanut butter เนี่ยต้นเนยถั่วเนี่ย เนี่ยติดนี่ เนี่ยดูแล้วติดแน่นอนเลยเนี่ย ตัดกิ่งมาปักมาทิ่มไว้ เดี๋ยวเราค่อยเอาลงอีกช่องนึง นี่ก็โรยเมล็ดไว้ มารุมติด มะรุมนี่เขาก็ตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยมะรุมเนี่ย กินดีเนี่ยกินมีประโยชน์มากเลย กินแล้วขับถ่ายดีเนี่ยลดไขมันในเส้นเลือด ลดน้ำหนักได้ด้วย มันขับถ่ายอ่ะกินแล้วมันถ่ายอ่ะระบบขับถ่ายมันดี ผักชีช้าง ตัดปักชำก็ติดง่ายเนี่ยตัดกิ่งไปทิ่มทิ่มก็ติดแล้ว แกงอ่อม อันนี้ยิ่งติดง่ายเลยมันปู มันปูนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากเลยนะเนี่ย มันปูเนี่ย เดือตัดกิ่งปักชำติดง่ายง่ายนะมันปูเนี่ย ตัดกิ่งตัดยอดเข้าไปทิ่มก็ติดแล้วกดดินให้แน่นๆ ถ้าไม่ติดก็ปักใหม่มะนาวเป็นดอกพิเศษเราเยอะนะ ยังไม่ได้ตอนกิ่งไงว่าจะตอนกิ่งให้ คนที่ก็จองก็ยังไม่ได้ทำสักทีดิ ดูกระชายดูกระชาย นี่กระชาย กระชายเอามาแยกๆไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ติดแล้วเนี่ย นี่ กระชาย เอามาแยกไว้ตรงนี้ก็ติด อุ้ย เต็มเลย อันนี้จะเก็บไว้ทำเมล็ดพันธุ์ มะเขือเปราะม่วง มะเขือเปราะม่วง โอ้พี่นัทเป็นไงจ๊ะ peanut butter หรือต้นเนยถั่ว เก็บไปเยอะแล้วเนี่ย ติดดอกติดผลเยอะดีจริงๆเลย สูงแล้วด้วย ว่าจะตัดแต่งกิ่งเนี่ยแต่เขายังติดดอก ให้เยอะอยู่ ติดดอกออกผลอยู่ ของน้องหนวดช่องดีโชสุอิน น้องหนวดอยู่ทุกช่องเลยน้องหนวด อันนี้กระเจี๊ยบ ดก ติดดอกออกผลให้เรากินตลอดเลย เนี่ย กระเจี๊ยบเขาตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยตัดกิ่งเนี่ย ตัดกิ่งตัดตรงนี้ เขากดให้ข้อจม สามารถ ไอ้นั่น เจริญเติบโตได้แต่ไม่ดีเท่าเพาะเมล็ด เนี่ยจะเก็บไปทำเมล็ดพันธุ์แล้ว เราเก็บไว้เยอะแล้ว ไหนดูถั่วสิโอ้ยถั่วดูสิเนี่ยถั่วที่เราตัดกิ่งตัดผักปักชำ เป็นไงจ๊ะถั่ว เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ นู่น ไหลไปนู่นแล้วถั่ว ที่ตัดกิ่งปักชำนะ เนี่ย นี่เป็นกิ่ง ตัดยอดเข้ามาปักชำเอาเดี๋ยวขอแขวนไว้ตรงนี้กัน เอาแขวนไว้ตรงนี้นะ นู่นไปไหลไปตรงไหนนั่นน่ะฮะ มานี่ มานี่ก่อน เห็นไหมว่านี่ ที่เราตัดยอดมาปักชำเนี่ย ถั่วสามารถตัดปักชำได้นะ เนี่ยตัด กิ่งตรงนี้แหละ เอาแขวนไว้ตรงนี้ก่อน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าถั่วสามารถตัดกิ่งปักชำได้ อันนี้ก็เอาไปทิ่มได้นี่สมมติ ลองเอามาทิ่มตรงนี้ดิ เดี๋ยวกัน จิ้มไปตรงนี้ เฮ้ย เอาเดี๋ยวก่อน โอเค โอเค อ้าวมี เดี๋ยวว้ายตาย เดี๋ยวค่อยทำใหม่ เดี๋ยวตัดมาปัก อันนี้เดี๋ยวก็ตัดมาจิ้มใหม่ได้เนี่ย ยอดอ่อนๆปักชำติดถั่วฝักยาว ไม่ต้องเพาะจากเมล็ดด้วย แต่ถ้าเพาะจากเมล็ดมันจะดีกว่าไงแข็งแรง โอ้ตายแล้ว สะระแหน่โซมเชียว สะระแหน่ยังไม่ได้แยกเลย ยังไม่ได้ขยายเลยเนี่ยดูสิ นี่สาบเสือสาบเสือนี่เอาไว้ทำนี่ เอาไว้ใส่ ไล่แมลง ขยี้ขยี้ นี่สามารถไอ้นี่ได้ด้วย สามารถห้ามเลือดได้ เนี่ยสาบเสือ ขยี้ขยี้หมกไล่แมลงแล้วก็ห้ามเลือด อันนี้ของคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม เนี่ยหูเสือ คุณหน่อยให้มานะ สองกิ่งมาเราขยายรอบบ้านเลย ดูตาเอ๋ อุ้ยตายแล้วสีสวย ไหน โอ้ยโอ้ยอุ้ยตายแล้วเป็นไรเนี่ย มะเขือยาวม่วง มะเขือยาวม่วงอุ้ยเดี๋ยวต้องหาที่ค้ำให้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวหาที่ค้ำให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตะมุตามิ ไหนอีก ไหน มะเขือยาวม่วง เดี๋ยวหาที่ค้ำให้ตัวนั้นเดี๋ยวกัน อันนี้ก็ของน้องเมย์บดี นี่ของน้องเมย์บดีให้มาติดแล้วนี่ เนี่ยวันที่เราตัดปักชำอีกช่องหนึ่ง นี่เนี่ยติดแล้วนะเนี่ย นี่ก็ตัดไปปักชำต่อได้เลยเนี่ยยาวๆเงี้ยเนี่ยตัดแล้วก็จิ้มเลย ของน้องเมย์นี่ขยายไปเยอะแล้วขยายไปหลายต้น เพียบเลย โหระพาไม่ใช่ กะเพรา นี่เก็บไปละข้าวโพด เดี๋ยวพยายามจะเอาไว้ตรงนี้เผื่ออันนี้ แตงกวาของน้องบีแม่บีปลูกผักนะจ๊ะนี่แตงกวานะเอา เน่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  นี่แตงกวาเอามาลงแล้ว นี่ของน้องบีแม่บีปลูกผักนะจ๊ะนี่ก็หอมแย้ของน้องบีแม่บีปลูกผัก แม่บีปลูกผักก็อยู่ทุกช่อง <laughs> อยู่กับพี่ทุกช่อง พี่ก็จะเนี่ย ฝากช่องแม่บีปลูกผักด้วยนะจ๊ะทุกคน ฝากไปหมดเลย อีกหน่อยเราก็ไม่ทำแล้ว ลงคลิปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอ เหนื่อยๆแก่เฒ่าชราทำไม่ไหวอะนั่งดูของน้องๆแล้ว นอนดู เลื่อนปลื้ดเลื่อนปลื้ดดูน้องๆโอ้โห ดูน้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานเราทำคลิป ปลูกผักเพลินดิ อันเนี้ย แน่นดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้นะเนี่ย แต่นั่นทำ นั่นเก็บไปแล้วข้าวโพด นี่มะละกอ จะเอายังไงดี ไว้หม่องนี้ให้โตตรงนี้ดีไหม อันนี้จะปล่อยให้แตงกวาของน้องบีเลื้อยนี่แหละเลื้อยพันนี่เลยเนี่ย เลยไม่ได้ตัด เอาไว้ให้แตงกวาเลื้อย กระเจี๊ยบ ติดดีไหม เก็บเมล็ดพันธุ์ได้เยอะแล้ว โอ้โหแล้วพายังไม่ได้ตัดแต่ง โหระพาเนี่ยเด็ดยอดไปปักชำก็ติดนะ เนี่ยเด็ดยอดแล้วก็ไปจิ้ม ติด เนี่ยฮะของน้องเมย์น้องเมวดี เมวดีปลูกผักบนดาดฟ้านะจ๊ะ น้องเมย์ก็จะอยู่ทุกช่อง ทุกคนก็จะอยู่กับเราไปอย่างเงี้ย ตลอด ตราบใดที่เรายังไม่ปิดบัญชี ก็จะอยู่กับพี่ไปตลอดกาลนาน <laughs> ทุกคนเลย พริกยังไม่ได้เก็บพริก ยังไม่ได้เก็บพริกเลยพริกนี่ก็เอามาโรยๆไว้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมแกะแล้วโรยๆไว้ เนี่ยไม่ต้องโรยเดี๋ยวเขาเปื่อยยุ่ยเขาก็งอกเนี่ย ถ้าแกะก็แสบมือเนี่ย โยนไปเร็วขึ้น ให้เข้าใจเมล็ดพันธุ์เนี่ยเลยโรยไว้เงี้ยเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวก็จะมีพริกขึ้น โรยลงดินไว้รดน้ำให้เขา โอ้โหยังไม่ได้เก็บ นี่ตัดปักชำก็ติดง่ายๆ มะเขือพวง โอ้ยว่าจะแยกยังไม่แยกเลยเนี่ยดูสิ อู้จะรอดไหมเนี่ย คะน้าเคล เอาพริกพลึกมาใส่ไว้ด้วยเต็มไปหมดเลยเอาโรยๆอันนี้ก็ตัดปักชำ อันนี้เป็น ผักหวานบ้านตัดกิ่งปักชำติดนะ แมงลัก แมงลักได้เมล็ดพันธุ์แล้วเอาไปโรยไว้ท่วมแล้วแมงลัก ปล่อยให้แก่เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็โรยไปรอบๆอ่ะ โอ้นี่งามดีเนาะ ยังไม่ได้แยกเลย7 ต้นนะเนี่ยอยู่เนี่ยตัดกิ่งปักชำนะเนี่ย อันนี้ มีน้องเมย์มาอยู่ในนี้ด้วยนะน้องเมย์อยู่ไปทั่วมาเลย โอ้น้องเมย์อันนี้7 กิ่งนะเนี่ยในกระถางเนี่ยเดี๋ยวต้องทำคลิป แยก ทำคลิปขึ้นปกไว้นะเนี่ย แยก โอ้โหงามดี มะยมตัดกิ่งปักชำ เนี่ยทั้งนั้นเลยมะยมตัดกิ่งปักชำ หมดเลย ผักเป็ดนี่ก็ ตัดปักชำติดง่ายดี กินดีมีประโยชน์ผักอะไรที่มันขยายง่ายๆอ่ะ กระชายก็โอ้นี่โอ้ลืมไปได้ไงอ่ะ อันนี้เป็น ของน้องยาเกษตรพาเพลิน เป็นข้าวโพดเหนียวม่วง เกษตรพาเพลิน <laughs> ของน้องยา โตดีนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยอัปเดต โชว์ลงอีกช่องหนึ่ง เอาขึ้นปก เอาน้องยาเกษตรพาเพลินขึ้นปก <laughs> ขึ้นปกคลิป อุ้ยเป็นงาม เดี๋ยวจะเก็บสักต้นหนึ่งเอาไปเป็นที่ระลึก น้องยาให้ผักหลายชนิดมากเลย รอก่อน ลุ้นไม่รู้จะขึ้นไหม ไม่มีที่นะ ถ้ามีที่เราก็คงจะปลูกอะไรได้เยอะเอง เพราะว่า คือมันมีแต่มันอยู่ในร่มไง เนี่ย มันอยู่ใต้หลังคาเห็นไหม ไอ้ที่อยู่นอกหลังคาก็ยังโอเค ยังได้แสงแดดบ้าง รอดูการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเรามีที่ให้ชมอีกหลายหม่อง วันนี้ก็ลงช่องนี้ ชมกันไปเพลินๆกัน เดี๋ยวว่าจะตัด ของคุณหน่อย เนี่ย เอาไปปักชำอีกให้รอบบ้านเลย ผัดกับหมูสับอร่อยใครเป็นหวัดนะกินเนียมหูเสือ เอาไปผัดกับหมูสับเอาไปต้มจืดก็ได้นะ กินสดๆกับส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ก็อร่อย เขามีฤทธิ์ต้านไวรัสด้วย เฮ้ย งั้นดูแค่นี้พอแล้วเนาะ ไปแล้ว พาทัวร์ผักสวนครัว ช่องนี้ยังไม่ได้ลง แค่นี้นะ